ถ้าองค์กรไหนเนี่ย นะฮะฝึกฝนเฉพาะ Hard Skill เนี่ยนะครับในระยะยาวองค์กรจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เราเรามาเข้าใจคำว่า Hard Skill ก่อนนะฮะ Hard Skill คือวิชาความรู้วิชาการ นะครับแล้วก็ ไม่ได้ดูถึงข้างในจิตใจคนนะฮะหรือการทำงานเป็นทีมอะไรก็ตามเนี่ย นะครับ เพราะงั้นในการที่จะไปสู่ผลลัพธ์เนี่ย บางทีคุณทำได้นะแต่คุณก็ต้องเหมือนว่าโอ้โหต้องรีดเค้นต้องบังคับโดยที่ใจเขาอาจจะอยากทำไม่อยากทำหรือแม้แต่ว่าเขาจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ยแต่คุณจะเอาผลลัพธ์กับเขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เราไปพัฒนา hard skill อย่างเดียวก็คือคุณอาจจะส่งไปอบรมวิชาความรู้ต่างๆโดยที่คุณไม่ได้สนใจความเป็นอยู่เขาจิตใจเขาเลยเนี่ย มันอาจจะทำได้แต่เขาไม่มีความสุขหรอก การที่คนเราทำงานแล้วไม่มีความสุขอะนะคุณคิดว่ามันจะยั่งยืนไหมล่ะ นะมันคงไม่ยั่งยืนหรอกนะครับเขาเขาอาจจะบอกว่าอืม นะฮะเขาคงอยากไปหาที่ที่มันทำงานแล้วมันมีความสุขด้วย นะครับแล้วก็ตัวเขาได้ผลลัพธ์ด้วย นะครับเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าจริงๆแล้วการการที่เราจะต้องพัฒนาคนเนี่ยควรจะควบคู่กันไปนะครับระหว่าง Hard Skill แล้วก็ Soft Skill ไปด้วยกัน นะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นเนี่ย นะครับมันมาอย่างไรเวลาเราทำงานกับลูกน้องเนี่ยนะครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลูกน้องมันไม่เก่ง ทำไมพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง สั่งไปทำบางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำ นะบางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้ นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไรคือเราไม่เคยปฏิปต่อว่าจริงๆแล้ว มันอยู่ที่ ที่มุมมองของเขา ต่องานนั้นๆเช่น ถ้าเขาแอนตี้กับงานที่เรามอบหมายไปเขามีมองไม่มุมมองที่ไม่ดีกับงานที่มอบหมายไป คิดว่ามันจะสำเร็จไหมล่ะ มันก็ไม่สำเร็จเนาะเพราะว่า เขาต่อต้านแล้วไงนะครับอันนี้แหละผมว่ามันเป็นสาเหตุที่เรามองข้ามไปนะครับว่าการที่เขามีมุมมองความคิด นะฮะความรู้สึกต่องานที่เราให้ไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญซึ่งอันเนี้ยเขาเรียก soft skill เพราะงั้นเนี่ยผมว่าการที่เราต้องพัฒนา soft skill นะฮะไปพร้อมๆกับ hard skill hard skill ก็คือ ความชำนาญ วิชาการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่เราต้องพัฒนาทั้ง soft skill และ hard skill ไปด้วยกันเนี่ยมันมันจะให้ นะฮะมันจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น